ครับกับเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ กับผมนายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตห้าดินแดงห้วยขวางพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตท่านประธานในการที่จะ ได้แสดงความคิดความเห็น เกี่ยวกับการที่รัฐบาล ได้นำเสนอให้สภาแห่งนี้ในการให้ความเห็นชอบในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระราชกำหนดในการออกเงินกู้ ในส่วนประเด็นที่ผมจะได้นำเรียนท่านประธานก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระราชกำหนดที่ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการแก้ไขเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ในวงเงินหนึ่งล้านล้านบาท ท่านประธานครับ สองสามวันที่ผ่านมาเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปในประเด็นเรื่องของการดูแลเรื่องของการเยียวยาไปค่อนข้างมาก ผมก็มีประเด็นที่อยากจะฝากในประเด็นนี้ไปถึงรัฐบาลที่จะให้ดูแล ให้ครอบคลุมและให้ทั่วถึงและให้เกิดความเป็นธรรม ยังมีคนอีกจำนวนมากที่ยังตกหล่นจากการดูแลและเข้าไม่ถึงในระบบที่รัฐบาล ชุดนี้ได้ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ ผมขออนุญาตสะท้อนให้ท่านประธานได้เห็นถึงภาพภาพหนึ่งขอสไลด์ครับ ท่านประธานครับ ถ้าท่านประธานสังเกตในภาพแห่งนี้นะครับอย่างผิวเผิน ท่านจะประธานจะเห็นนะครับว่า ภาพนี้เป็นภาพถังขยะ แต่ถ้าเรามองในมุมขวาของถังขยะ ที่ตั้งอยู่ในวัดแห่งหนึ่ง จะเห็นว่ามีคนเข้าไปขุดค้นขุดคุยเพื่อหาวัสดุในการที่จะนำไปขายเพื่อนำมาประทังชีวิต ผมเองได้มีโอกาสได้ไปที่วัดแห่งนี้แล้วไปเจอเหตุการณ์นี้โดยบังเอิญ ก็ได้เข้าไปสอบถามผู้ที่กำลัง คุยเขี่ยในนะครับกองขยะแห่งนี้เพื่อที่จะหาวัสดุ ไปเพื่อขายในการที่จะหามาเลี้ยงชีพ ท่านประธานครับ เขาบอกว่าเขาไม่เข้าใจในเรื่องของกระบวนการที่เขาจะได้รับการเยียวยาจากรัฐบาล ฉะนั้นยังมีคนกลุ่มประเภทอย่างนี้อีกจำนวนมาก ที่ยังเข้าไม่ถึงระบบการดูแลของรัฐบาลในขณะนี้ อยากจะให้รัฐบาลนั้นได้นะครับพิจารณาถึงแนวทางในการแก้ไขถึงแม้ว่ารัฐบาลจะเปิดโอกาสนะครับให้คนได้ทบทวนสิทธิ์ให้คนได้ไปนะครับแก้ไขสิทธิ์ต่างๆมากมายอย่างไรก็ตามแต่แต่ช่องทางหรือว่าขบวนการที่ทำอยู่ในขณะนี้ต้องยอมรับครับว่ายังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ ขออนุญาตท่านประธานนะครับ พูดไปถึงเรื่องของนอกจากมาตรการเยียวยาที่รัฐบาลดูแลในขณะนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือทางด้านการเงิน ห้าพัน บาท สาม เดือน ไม่ว่าจะเป็นมาตรการอื่นๆที่เป็นมาตรการในการช่วยเสริม ที่นะครับเป็นโครงการที่อยู่ในหน่วยงานการกำกับดูแลของรัฐไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้าประปา หรือแม้แต่ในเรื่องของการเยียวยานะครับในส่วนในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของ ความความมั่นคงเป็นมนุษย์นะครับ ท่านประธานครับในส่วนตรงนี้ถ้าเราจะมาพิจารณาว่าสามเดือนที่รัฐบาลให้การดูแลนะครับโดยเฉพาะการเยียวยาที่อยู่ในส่วนของราชการที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาลในขณะนี้ ยกตัวอย่างไฟฟ้าที่รัฐบาลนะครับบอกว่าไม่จัดเก็บสามเดือน รัฐธรรมดาครับ ถามว่าแล้วจากหลังจากสามเดือนที่รัฐบาลไม่จัดเก็บแล้ว คนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์ไวรัสนะครับโควิด สิบเก้า มันจบภายในสามเดือนที่รัฐบาลอยู่เยียวยาหรือว่าดูแลเบื้องต้นไปแล้วหรือเปล่า คำตอบก็คือว่าไม่เลยครับท่านประธาน คนเหล่านี้ยังคงได้รับผลกระทบ ฉะนั้นรัฐบาลเองน่าที่จะได้ทบทวนมาตรการในเรื่องของการดูแล เพื่อที่จะได้ยืดขยายระยะเวลาในการให้การเยียวยาหรือว่าดูแลพี่น้องประชาชนเหล่านี้ออกไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดหย่อน หรือว่ายกเว้นการจัดเก็บ ในเรื่องของค่ากระแสไฟฟ้า เรื่องของน้ำประปา เรื่องของค่าเช่า ที่หน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ในการดูแลอยู่ในขณะนี้ ไม่ว่าจะเป็นการเคหะแห่งชาติซึ่งงดเว้นการจัดเก็บค่าเช่าสามเดือน ผมเสนอท่านประธานไปยังรัฐบาล ว่าหน้าที่จะ งดเว้นค่าเช่าไปจนถึงสิ้นปี ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเมืองหรือว่าพอช ที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับบ้านมั่นคงในขณะนี้ บอกว่าคนที่เป็นหนี้พอช ไม่ต้อง ส่งค่าเช่า หรือว่าค่าหนี้ที่กู้ยืมมาก่อสร้างบ้านหรือว่า ต่อเติม ตกแต่งบ้าน สามเดือน ผมว่าแค่นี้ไม่พอครับท่านประธานครับ ทั้งการเคหะแห่งชาติทั้งสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเมือง น่าที่จะพิจารณาในการขยายระยะเวลาออกไปมากกว่านี้ และนอกไปกว่านั้นท่านประธานครับในส่วนของพชหรือว่าสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเมืองในขณะนี้คนที่ไปเป็นลูกหนี้ของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเมือง ต้องเสียเสียดอกเบี้ยในอัตราร้อยละสี่ ให้กับ ทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเมืองหรือว่าพช แต่ในทิศทางกลับกันท่านประธาน ก็คงทราบดีนะครับว่าในพรกที่เรากำลังพิจารณากันอยู่ในขณะนี้ รัฐบาลเองมีมาตรการในการเยียวยาหรือว่าช่วยเหลือธุรกิจ ขนาดเล็กหรือว่า เอส เอ็ม อี ที่เรียกว่าโครงการซอฟต์โลน ที่ให้สถาบันการเงิน นำเงินไปปล่อยกู้ในอัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละสอง แต่ในขณะที่ว่าพชที่ให้ชาวบ้านกู้ไป ยังเก็บในอัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่ ถามว่าเงินที่พชนำไปให้ชาวบ้านกู้เป็นเงินมาจากไหน ก็เงินมาจากภาษีของพี่น้องประชาชนเงินของรัฐบาลเงินของประเทศพชไม่มีหน้าที่ในการที่จะไปแสวงหารายได้ มีหน้าที่ในการที่จะไปแก้ไขปัญหา อัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่สูงเกินไปฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่รัฐบาลจะได้นำกลับมาทบทวนเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา มันจะส่งผลให้กับประชาชนนั้นสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะให้เงินประชาชนไปได้ตลอด ถ้าประชาชนมีเงินในกระเป๋าเขาก็สามารถที่จะนำงานนำเงินต่างๆเหล่านั้นมาจับจ่ายใช้ใช้สอย รัฐบาลเองก็ได้ภาษีทางอ้อมจากการใช้จ่ายเงินงบประมาณเงินที่มีในกระเป๋าของพี่น้องประชาชน ฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นมาตรการเยียวยาในระยะยาวที่รัฐบาลเองไม่ต้องมุ่งเน้นในเรื่องของการที่จะมอบเงินเพียงอย่างเดียวเพียงแต่ว่าไปทบทวนในเรื่องของ สิ่งที่รัฐบาลมีหน้าที่ และรวมทั้งในเรื่องของมาตรการทางภาษีท่านประธานครับ ภาษีเงินได้บุคคล ที่รัฐบาลจัดเก็บในขณะนี้ ฐานภาษี ที่จะต้องเสียที่บอกว่ามีเงินได้เกินกว่าแสนสองสำหรับบุคคลธรรมดาที่เป็นโสด ที่มีเงินเดือนนะครับเกินกว่าแสนสองต้องเสียภาษี ผมคิดว่าตรงนี้ ถ้าจะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ รัฐบาลเองน่าที่จะได้ทบทวนมาตรการในเรื่องของการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ขยายฐานภาษีออกไป จากแสนสองอาจจะเป็นแสนห้าหรือแสนหก ถ้าเป็นสามีภรรยาสองสองแสนสองอาจจะสองเป็นสองแสนหกหรือสามแสน เงินที่เขามีอยู่ไม่ได้ไปไหนครับท่านประธานครับ เงินที่เขามีอยู่เขาก็ต้องนำมาจับจ่ายใช้สอยในการซื้อหาข้าวของเครื่องใช้ซึ่งเขาก็ต้องเสียภาษีทางอ้อมก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการช่วยเหลือเศรษฐกิจให้เกิดการขับเคลื่อนในภาคกำลังซื้อภายในประเทศให้มีการฟื้นตัวกลับมาเร็วมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นมาตรการทางด้านการภาษี ที่รัฐบาลดูแลในขณะนี้ ก็อยากจะให้รัฐบาลรัฐบาลนั้นได้ทบทวนในเรื่องของการจัดเก็บ ในเรื่องของการขยายฐานภาษีที่จะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา นอกจากนั้นท่านประธานครับด้วยความกังวลที่ผมนำเรียนท่านประธานเป็นประการสุดท้ายก็คือเรื่องของโครงการที่จะกู้เงินไปเพื่อที่จะได้นะครับดูแลเรื่องของการ เยียวยาในวงเงินสี่แสนล้านบาทในการที่จะไปส่งเสริมนะครับเศรษฐกิจฐานรากหรือว่าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ผมขออนุญาตท่านประธานยกตัวอย่างสักโครงการหนึ่งนะครับที่เป็นโครงการที่เกิดขึ้นมาในอดีต ในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของเศรษฐกิจนะครับที่ รัฐบาลนี้ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง วงเงินประมาณสามปีนะครับใช้เงินไปประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้านบาท ที่นะครับลงไปสู่ระดับฐานรากขอสไลด์เลยครับนะครับขอสไลด์ต่อไปครับ ในระดับฐานรากนี่คือโครงการที่นะครับเกิดปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันขึ้นมา ทางคณะกรรมการปปชได้ลงไปติดตามตรวจสอบโครงการไทยนิยมยั่งยืนนะครับที่อนุมัติงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่นะครับบ้านนะครับแวงเหนือ ตำบลแวงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด โครงการหมู่บ้านละสองแสน ใช้เงินไปประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าล้านในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เราได้ไปตรวจสอบท่านประธานครับโครงการนี้บริหารจัดการโดยหมู่บ้าน ให้หมู่บ้านทำประชาคม มีขั้นมีตอนมีคัมภีร์ที่กระทรวงมหาดไทย ทำไปให้ ระดับปฏิบัติได้ปฏิบัติ แต่ในขั้นตอนการจัดซื้อจัดจ้างการดำเนินการในโครงการท่านประธานครับ ได้เกิดการทุจริตอย่างมโหฬารในโครงการนี้ ผู้ใหญ่บ้าน เป็น ประธานหรือว่าเป็นคณะกรรมการในเรื่องของการเบิกจ่ายงบประมาณ ตามโครงการมีผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน มีชาวบ้าน เป็นกรรมการจัดซื้อจัดจ้างมีชาวบ้านเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุ แต่ท่านประธานดูในรูปภาพนี้ มีคุณยายคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบแปดปีได้รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุ แต่คุณยายไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้มีการเซ็นชื่อไม่มีการรับรู้ แต่มีการปรากฏลายเซ็นในเรื่องการเซ็นเบิกจ่าย ตรวจรับตรวจรับพัสดุเพื่อไปเบิกจ่ายงบประมาณ นั่นผมพยายามชี้ให้เห็นท่านประธานเห็นว่าสิ่งที่รัฐบาล นำเสนอให้สภาแห่งนี้ในรูปแบบของโครงการที่ไม่มีรายละเอียด มันจะซ้ำรอยเดิมครับท่านประธานครับ เมื่อ รัฐบาลเองให้นโยบายไปยังจังหวัดให้จังหวัดให้อำเภออำเภอให้ตำบลตำบลให้หมู่บ้านร่วมในการพิจารณาในการนำเสนอ แล้วก็จะอ้างว่าเป็นกระบวนการที่เกิดจากชาวบ้าน แต่ข้อเท็จจริงคือว่าอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือว่าองค์กรผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รู้กันอยู่ใน สามสี่ กลุ่มนี้ชาวบ้านไม่รู้เรื่อง มันก็จะตกลงไปในอีหลอบเดิมที่ว่าผลประโยชน์ที่แท้จริงที่จะมุ่งเน้นในการที่จะนำเงินไปเสริมสร้าง ศักยภาพให้ชุมชนเข้มแข็ง ให้เกิดประโยชน์ที่แท้จริง กับชุมชนให้เกิดประโยชน์ที่แท้จริงกับพี่น้องประชาชนนั้น มันจะเป็นไปไม่ได้ ก็เหมือนกับขออนุญาตเอ่ยนามที่ท่านสาธิตพูดไว้เมื่อสักครู่ก็คือว่าเป็นเรื่องที่หน่วยงานราชการ กับผู้รับเหมา หรือว่าผู้รับจ้างเท่านั้นที่ได้ประโยชน์ ประชาชนจะไม่ได้ประโยชน์ในโครงการต่างๆเหล่านี้ ฉะนั้นผมคนหนึ่งที่เห็นด้วยในกระบวนการในการที่จะให้มีมาตรการในการติดตามตรวจสอบจากสภาแห่งนี้ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ระยะเวลาในการรายงานการดำเนินการโครงการของรัฐบาลที่จะต้องรายงานให้สภาแห่งนี้ได้ทราบหน้าที่จะมีกระบวนการนอกเหนือจากการที่กำหนดไว้ ว่าทำโครงการจบในปีงบประมาณนะครับ ไม่เกินหกสิบวันถึงค่อยรายงานสภา มันไม่ทันต่อสถานการณ์ ที่เรียกว่ากว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ไปเสียแล้ว ฉะนั้นตรงนี้ก็ขออนุญาตนำเรียนท่านประธานนะครับว่า ด้วยความ เป็นห่วง เรามุ่งหวังในการที่จะทำให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง จากวิกฤตการณ์โรคระบาดในครั้งนี้ ในการที่จะนำความสุขกลับมาคืนสู่พี่น้องประชาชนภายใต้ทุกคนที่เป็นหนี้อย่างทั่วหน้าในขณะนี้ ก็ขออนุญาตนำเรียนท่านประธานและฝากไปถึงรัฐบาลไว้ณที่นี้กราบขอบพระคุณท่านประธานครับ
ครับขอบคุณประเดิมชัยครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ